เห็นอะไรที่ผิดปกติแจ้งเจ้าหน้าที่ เช่นเดียวกับโลกโซเชียลนะคะ ต้องบอกโซเชียลเนี่ยมีการแชร์ข่าวบอกว่าเห็นโดรนลักษณะขนาดใหญ่เลย เข้าข่ายอาจจะเป็นสายลับเข้ามาสอดแนม แล้วก็มีการตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้มีความชัดเจนแล้ว ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรวจสอบแล้ว ก็พบว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมค่ะ
ทำมึงไงเลย ปืนยิงเร็ว โดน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  นี่แหละของมันน่ะ แม่นิลีแม่นิลีบินไปแล้ว ยิงยิง
เมื่อคืนนี้นะคะที่เป็นภาพนี้ออกมาเหมือนเป็นโดรนขึ้นบินหลายพื้นที่ชาวบ้านที่เห็นไม่สบายใจไม่รู้ว่าของใครทำไมมาบินตรงนี้มันจะเกิดอันตรายกับพวกเขาหรือเปล่ามีการแจ้งหน่วยงานตรวจสอบให้ตรวจสอบแล้วก็แชร์เตือนภัยในโลกออนไลน์ให้ทราบข่าวกันเพราะว่าเมื่อวานนะทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยออกประกาศด่วนเลยคุณผู้ชมห้ามบินโดรนทุกประเภทในพื้นที่ทั่วประเทศมีผลตั้งแต่เมื่อวานคือสามสิบกรกฎาคมไปถึงสิบห้าสิงหาคมหรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงค่ะแล้วก็มีโทษด้วยฝ่าฝืนอาจมีโทษจำคุกหนึ่งปีหรือไม่ก็ปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ
ต่อมาเพจกองทัพภาคที่สองก็สรุปสถานการณ์ว่าพบมีการใช้โดรนบินตรวจการในหลายพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่ภูมะเขือสัตตโสมปราสาทโดนตรวนภูผีอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษที่ช่องจอมนะช่องสายตากูคือหลายจุดเลยอะครับนะพบว่ามีการใช้โดรนบินตรวจการเลยทำให้เมื่อมีเพจ Facebook นำเสนอข้อมูลอ้างตำรวจในจังหวัดนครราชสีมาตั้งรางวัลนำจับให้คนที่พบเบาะแสโดรนบินสำรวจขนาดใหญ่ที่มีลักษณะเข้าข่ายโดรนสายลับนะมาสปายเลยนะมามาสอดแนมแบบนี้ถ้าเบาะแสนั้นนำไปสู่การจับกุมผู้เกี่ยวข้องได้สำเร็จจะได้รับเงินรางวัล
ค่ะ
หนึ่งแสน บาทนะครับโอ้เรื่องนี้จริงหรือเปล่าทีมข่าวของเราไม่รอช้านะครับสอบถามเรื่องนี้ไปยังพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านยืนยันว่าเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังไม่ได้มีประกาศหรือสั่งให้ดำเนินการในลักษณะดังกล่าวก็ฝากเตือนไปยังประชาชนว่าอย่าหลงเชื่ออย่าแชร์ข้อมูลเท็จเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนครับ
อืม อืม นอกเหนือจากนั้นทีมข่าวเราไปพูดคุยกับนายกสมาคมอากาศยานไร้คนขับประเทศไทยให้ความเห็นว่าโดรนเนี่ยนอกจากมาสร้างงานสร้างอาชีพแล้วในสงครามยุคใหม่ถูกนำไปใช้ตั้งแต่ภารกิจการสำรวจการสอดแนมการถ่ายภาพรวบรวมข้อมูลเป้าหมายรวมถึงภารกิจพลีชีพนะคะเพราะว่าโดรนเนี่ยเทียบแล้วราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับการสร้างความเสียหายยุทโธปกรณ์ของฝ่ายตรงข้ามและนอกเหนือจากนั้นคุณผู้ชมสร้างสงครามจิตวิทยาได้อีกด้วยค่ะ
นะครับ เชื่อไหมครับว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในสมรภูมิรบของยูเครนเนี่ยความเสียหายของรถถังรัสเซียไม่ได้เกิดจาก การทำลายของมนุษย์เลย เกิดจากการใช้โดรน เอฟ พี วี First Person View ที่มีกล้องติดเนี่ยแล้วก็ติดหัวจรวด อาร์ พี จี ทำลายแทบทั้งสิ้น นะครับและ สิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้นก็คือมันสร้าง สงครามจิตวิทยาสงครามประสาทเนาะทำให้ ทหารเองก็ ตระหนกนะครับมันมันเปลี่ยนยุทธศาสตร์ไปใหม่เลยนะครับ
พอเราเจอนายกสมาคมโดรนแล้วว่า
ค่ะ
ผมก็มีคำถามเหมือนกันที่บอกว่ากองบิน
อืม
ยี่สิบเอ็ด อุบลราชธานีที่ผู้บัญชาการทหารอากาศยอมรับว่ามีโดรนก่อกวนจริงเนี่ยนะครับนะว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่านะทางนายกสมาคมก็บอกว่า
เออ อืม
ส่วนตัวเห็นว่าไม่น่าใช่การสั่งการจากกัมพูชานะ นะเพราะว่าระยะทางเนี่ยจากกัมพูชาจากชายแดนน่ะมายังกองบิน
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดอุบลราชธานีระยะทางไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตรอ่ะมันไกลมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วโดรนที่บินได้ไกลขนาดนั้นมันต้องมีขนาดใหญ่มากต้องมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่สามารถจุไฟฟ้าได้พอสำหรับการบินไปและกลับครับ
อืม เอาเป็นว่าแม้ว่าตอนนี้นะคะยังไม่มีข้อสรุปว่าโดรนที่เห็นกันเนี่ยเป็นของใคร แต่ที่แน่ๆหน่วยงานความมั่นคงเริ่มมีการปรับแผนดูแลความปลอดภัยแล้วนะคะ ยกตัวอย่างก็คือกองทัพภาคที่สอง สั่งเพิ่มมาตรการตรวจเข้มประชาชนที่จะเข้าออกพื้นที่เพื่อป้องกันผู้ต้องสงสัยเข้าสู่พื้นที่ความมั่นคงค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ